สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะมาพบกันกับครูพี่ครีมอีกแล้วนะคะวันนี้เนี่ยครูพี่ครีมนะคะจะพาเด็กๆเนี่ยมาพบกับสาระความรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ในเรื่องการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตระดับชั้นม หนึ่ง ค่ะ ซึ่งการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตในวันนี้นะคะครูจะมาสอนแบบที่สองค่ะซึ่งต่อจากแบบที่หนึ่งในครั้งที่แล้วนะคะแบบที่หนึ่งการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตแบบที่หนึ่งนะคะก็คือการสร้างส่วนของเส้นตรง ให้ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรงที่โจทย์กำหนดให้นะคะต่อมานะคะการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตแบบที่สองในวันนี้นะคะก็คือเรื่อง การแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะคะอ่ะวันนี้ครูจะพาเด็กๆนะคะมารู้จักวิธีการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่โจทย์กำหนดให้กันค่ะ ว่าเรามีวิธีการแบ่งครึ่งยังไงนะคะ อ่ะตามครูมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนก่อนนะคะ อ่ะครูมีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพก่อนนะคะก่อนที่จะวาดไปพร้อมๆกับครูในการทำโจทย์ ในช่วงหลังนะคะ อ่ะตัวอย่างนะคะก็คือกำหนดส่วนของเส้นตรง เอ บี ให้ดังรูปแบบนี้นะคะเขามีส่วนของเส้นตรงมาให้แล้ว ก็คือส่วนของเส้นตรง เอ บี แล้วเขาบอกว่า วิธีหาจุดกึ่งกลางเนี่ยสามารถทำได้ดังนี้นะคะอ่ะขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ใช้จุด A และจุด B เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางรัศมีเนี่ยยาวเท่ากัน และให้คาดคะเนเนี่ย ก็คือรัศมีนะคะ ที่เราจะกางวงเวียนตรงนี้เนี่ยต้องให้มีความยาวเนี่ย มากกว่าเรากะด้วยสายตาให้มันยาวมากกว่าครึ่งหนึ่ง ของส่วนของเส้นตรง เอ บี ที่โจทย์กำหนดให้นั่นเองค่ะ อ่า ก็คือพูดง่ายๆเราจะต้องกางวงเวียนโดยใช้จุด A และจุด B เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็กางวงเวียนให้มีความยาวเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรงที่โจทย์กำหนดให้เลยเราจะ เอ่อคาดคะเนด้วยสายตานะคะจากนั้นเนี่ยเราจะได้ส่วนโค้ง เมื่อเรา กางวงเวียนให้มีความยาวมากกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรงที่โจทย์กำหนดให้นะคะแล้วก็ให้ จุด A และจุด B เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เราก็จะได้ ส่วนโค้งนะคะตัดกัน ซึ่งเมื่อส่วนโค้งตัดกันนะคะเราก็จะเกิดจุดตัดตรงนี้ค่ะ ทั้งด้านล่างแล้วก็ ด้านบน ด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะ ก็คือตรงนี้เราจะกำหนดให้เป็นจุด C ค่ะจุดตัดตรงนี้แล้วก็จุดตัดตรงนี้เราจะกำหนดให้เป็นจุด D อ่า ขั้นตอนที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะเด็กๆต่อมาขั้นตอนที่สอง จากนั้นนะคะเราก็จะลากเมื่อเราได้ จุดตัด สองจุดที่ส่วนโค้งตัดกันเราก็จะเกิดจุดตัดสองจุดนะคะ เราก็จะละเราก็จะจำกำหนดให้ตรงนี้นะคะจุดนี้เป็นจุด C จุดนี้เป็นจุด D จากนั้นเราก็จะลาก จุด C และจุด D เชื่อมกันเลยค่ะเป็นส่วนของเส้นตรง ซี ดี นะคะ อ่าเราก็จะลาก ได้เป็นส่วนของเส้นตรง ซี ดี นะคะ โดยส่วนของเส้นตรง ซี ดี ที่ตัดส่วนของเส้นตรง เอ บี ตรงกลางตรงนี้นะคะ เราจะกำหนดให้เป็นจุด O ค่ะ อ่า ทีนี้นะคะเราจะได้แล้วนะคะว่าจุด O เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ ดังนั้นนะคะเราก็จะได้ตามที่โจทย์ต้องการแล้วค่ะ ก็คือจุด O นะคะเป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ นี่เราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ อ่า เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ครูเนี่ยจะพานักเรียนนะคะ ไปทำโจทย์พร้อมๆกับครูกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ ครูเนี่ยจะพานักเรียนนะคะ ไปทำโจทย์การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตแบบที่สอง นั่นก็คือการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงไปพร้อมกับครูเลยนะคะ การที่เราทำโจทย์เนี่ยนะคะ ก็เพื่อเพิ่มความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ อ่า เดี๋ยวครูจะพานักเรียนนะคะ ไปทำพร้อมกับครูกันเลยค่ะ โจทย์นะคะกำหนดว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี เนี่ยกำหนดส่วนของเส้นตรง เอ บี ให้ดังรูปดังต่อไปนี้นะคะ แล้วโจทย์เนี่ยบอกว่าให้เราเนี่ยแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง เอ บี เส้นนี้นะคะ อ่ะ จากนั้นนะคะเพื่อให้แสดงวิธีทำได้ง่ายขึ้นนะคะ ครูเนี่ยได้นำส่วนของเส้นตรง เอ บี ที่โจทย์กำหนดให้นะคะ วางตรงนี้นะคะ เพื่อจะได้มีพื้นที่ในการวาดให้นักเรียนได้ดูนะคะ อ่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเนี่ยจะต้องกางวงเวียนของเรานะคะ นี่วงเวียนให้มีความยาวมากกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรงที่โจทย์ต้องการแบ่งครึ่ง อ่ะ นี่ก็คือส่วนของเส้นตรงที่โจทย์ต้องการแบ่งครึ่งก็คือเส้นนี้ใช่ไหมคะ นักเรียน ก็คือเส้นเดียวกันกับข้างบนเลยค่ะ แต่ครูนะคะจะใช้เส้นข้างล่างนะคะ นี่ ครึ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เรากะด้วยสายตา แต่เขาบอกว่าให้เรากางวงเวียนให้มีความยาวมากกว่าครึ่งหนึ่ง ก็ต้องประมาณนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็กางวงเวียนตามที่โจทย์บอกเรียบร้อยแล้ว ตามขั้นตอนที่ตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะกำให้ A เนี่ยและ B นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ รอบแรกนะคะ ครูจะให้ A เป็นจุดศูนย์กลางก่อนนะคะ จากนั้นครูก็จะวาดเลยค่ะ นี่จะได้ส่วนโค้งแล้วนะคะ ส่วนโค้งนี้นะคะ เกิดจากตรงที่ A เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางในการวาดวงเวียนนะคะ ต่อมา B ค่ะ ให้จุด B เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง จะสังเกตนะคะว่า เอ่อ นี่ครูให้จุด B นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็วงเวียนของครูเนี่ยก็กางเท่ากันกับตอนที่ให้ A เป็นจุดศูนย์กลางเลยนะคะ ก็คือวงเวียนของครูเนี่ยกางมากกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนโค้งเส้นตรงที่โจทย์ต้องการแบ่งนะคะ ก็คือนี่ แล้วจากนั้นครูก็จะได้ส่วนโค้งอีกเส้นหนึ่งมา อ่า ทีนี้นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าส่วนโค้งสองเส้นที่ตัดกันเนี่ยเกิดจุดตัดสองจุดก็คือจุดนี้ กับจุดนี้ กำหนดเมื่อเกิดเมื่อส่วนของเส้นตรงสองเมื่อส่วนโค้งสองเส้นนะคะ ตัดกันนะคะ ก็จะเกิดเป็นจุดตัด สองจุด จะกำหนดให้เป็นชื่ออะไรดีคะอ่าครูสมมุติให้เป็น เอ็ม เอ็น นะคะ จุดตัดตรงด้านบนเป็นจุด M ด้านล่างเป็นจุด N นะคะ อ่าทีนี้ครูก็จะลาก จุด M กับจุด N เชื่อมกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็นส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ตัดกับส่วนของเส้นตรง เอ บี จากนั้นตรงที่ส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น เนี่ยตัดกับส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ จุดตรงกลางนี้นะคะ เด็กๆจะกำหนดให้เป็นจุดอะไรก็ได้นะคะ แต่ครูเนี่ยจะกำหนดให้เป็นจุด O นี่จะสังเกตนะคะว่าตรงที่ส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ตัดกับส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ จุดตรงกลางตรงนี้นะคะก็คือจุด O นี่ จุดตรงนี้นะคะก็คือจุดกึ่งกลางนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะว่า จุด O เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง เอ บี ค่ะ เมื่อเราแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง เอ บี แล้วนะคะ จุด O ตรงนี้นะคะก็คือจุดกึ่งกลางนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ตามที่โจทย์เนี่ยต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวโดยครูจะใช้เดี๋ยวครูจะใช้ปากกาสีแดงนะคะ เพื่อ ลากเส้นให้นักเรียนเห็นสิ่งที่โจทย์ต้องการนะคะ ก็คือ โจทย์เนี่ยเขาให้แบ่งครึ่ง ส่วนของเส้นตรง เอ บี เนี่ย นี่ ครูได้แบ่งครึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะได้เป็นเส้นที่ครูลาก ปากกาสีแดงทับไปเลยนี่คือสิ่งที่คือโจทย์ต้องการนะคะ ส่วนรอยดินสอต่างๆนะคะ ก็คือเป็นกระบวนการ สร้างนะคะที่กว่าจะได้ออกมาเป็น ส่วนของเส้นตรง แล้วก็มีจุดกึ่งกลางเป็นจุด O นั่นเองค่ะ นี่ก็คือในเรื่องของการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตนะคะ ในแบบที่สองนะคะ นั่นก็คือการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อมานะคะ ครูจะพานักเรียนนะคะ มารู้จักกันกับการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตแบบที่สามต่อกันเลยค่ะ